สวัสดีครับพบกับผม RainmanD ครับ วันนี้อยู่กันกับเกม EU4 นะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับหนึ่งในหัวข้อเกี่ยวกับการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็การข้าวผ่านก้าวผ่านยุคสมัยนะฮะ เรามาที่หัวข้อ Institu- institution นะครับ ถ้าแปลตรงตัวนี่มันแปลว่าสถาบันนะฮะ สถาบันในที่นี้ก็น่าจะเกี่ยวกับการพัฒนาแนวคิดใหม่ๆในการบริหารประเทศนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของสังคมพวกนี้ด้วยนะฮะ ในเกมนี้ก็จะแบ่งออกเป็นอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ช่วงด้วยกันนะครับ ก็จะแบ่งเป็นช่วงละ ห้าสิบ ปีนะฮะ เริ่มต้นมาเนี่ยก็จะเป็นอ่ายุคเป็นแนวคิด feudalism นะครับ หรือว่ายุคศักดินานั่นเองครับ แนวคิดแนวคิดศักดินาก็จะแพร่กระจายไปเกือบทั่วโลกแล้วนะฮะในในช่วงเวลาปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในตอนเริ่มเกมนะครับ ยกเว้นเฉพาะในบางพื้นที่นะฮะ ในพื้นที่ของเอเชียกลาง แอฟริกา หรือว่าอเมริกานี่ก็จะยังไม่ได้นะฮะ ส่วนนอกจากนั้นก็จะได้แนวคิดที่เป็นลาวครับ การที่เราจะรับแนวคิดนี้เข้ามานะฮะเวลาเรากด Embrace นำมาใช้เนี่ย อันนี้มันก็จะบวกแม่ทัพนะฮะ Leader without upkeep ก็คือแม่ทัพที่ไม่ต้องไม่ต้องจ่ายค่าจ้างนี่หนึ่งสล็อตด้วยกันครับ ถัดมาที่แนวคิดที่สองนะครับ ก็คือ Renaissance นั่นเอง Renaissance ก็จะเริ่มในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เกือบทั้งหมดก็จะเริ่มในอิตาลีนะฮะ ในอิตาลีแล้วก็มันจะค่อยๆแผ่เข้ามาครับ แผ่มาเรื่อยๆ แผ่ไปจนไปรอบโลกเลยครับ แต่ความเร็วในการแผ่กระจายออกไปนี่ก็ขึ้นอยู่กับประเทศระหว่างทางด้วยนะฮะ ว่ามันจะสามารถพัฒนาแล้วก็รับเอาแนวคิดมันรับเอาแนวคิดพวกนั้นเนี่ยมาใช้ได้เร็วแค่ไหนครับ กว่าที่จะส่งไปยังประเทศต่อไปนะฮะ เวลาเรารับเอาแนวคิดนี้เข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะช่วยลด construction cost แล้วก็ development cost นะฮะ construction cost ก็คือราคาในการสร้างสิ่งก่อสร้างนั่นเองครับ มันก็จะถูกลง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อ่า development cost ก็คือค่าใช้จ่ายในการพัฒนานะครับ ค่าใช้จ่ายก็คือไอ้แต้มพวกนี้นะฮะ แต้ม power เนี่ย ในการเอาเอามาพัฒนาเมืองครับ มันก็จะลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่อันตัวที่สามนะฮะ Colonialism ตัวนี้ก็เกี่ยวกับการล่าอาณานิคมนะออกสำรวจ พื้นที่ใหม่ๆนั่นเอง อันนี้ก็เกือบทั้งหมดนะฮะ อันน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะมัน มันก็จะเริ่มขึ้นในประเทศยุโรปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มขึ้นที่ไม่โปรตุเกสสเปนก็อังกฤษนะฮะ สองสามประเทศนี้ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโปรตุเกสนะโปรตุเกสมัน สามารถออกสำรวจท้องทะเลพื้นที่แอฟริกาแล้วก็ อเมริกาได้ก่อนนะครับ และจะค่อยๆแผ่ออกมานะฮะ ซึ่งแนวคิดนี้ก็จะทำให้ เราได้รับ Provincial Trade Power เนี่ย ก็คือการค้าของ อ่า Trade Power ที่ได้จากการค้าของแต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละเมือง เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ แล้วก็ตัวที่สี่นะฮะ Printing Press Printing Press ก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเครื่องพิมพ์นั่นเองฮะ เป็นยุคที่มีการผลิตหนังสือทีละมากๆได้นะครับ โดยใช้เครื่องพิมพ์ ไม่ต้องใช้มือคัดลอกนะฮะ อันนี้ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เริ่มขึ้นที่ในเขตเยอรมันนะครับ แล้วค่อยๆแผ่ออกไปยังพื้นที่อื่นๆของโลกนะฮะ ส่วนประเทศที่อยู่ไกลออกมาก็มักจะเริ่มมักจะได้รับแนวคิดนี้เนี่ยผ่านทางเมืองหลวงนะครับ แล้วก็การกดการรับแนวคิดนี้มาใช้ก็จะทำให้ เราได้รับ buff นะช่วยลด Step Cost Stability Cost ก็คือตรงนี้ฮะ Stability ค่าสถานะความมั่นคงของประเทศนะครับ ในการ boost เนี่ยมันก็จะประหยัดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มาตัวที่ ห้า กันบ้างนะฮะ Global Trade ครับ หลังจากที่ประเทศต่างๆเนี่ยได้เริ่มออกสำรวจนะครับ ก็ได้มีการเริ่มทำการค้า ข้ามทวีปมากขึ้นนะฮะ Global Trade เนี่ย ก็คือแนวคิดที่ส่งเสริมตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็ มันจะเกิดขึ้นในเมืองที่ ในเมืองที่มีเมืองท่าการค้าที่มี มูลค่าการค้าสูงสุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะเริ่มขึ้นในอังกฤษเหมือนกันนะฮะ บริเวณช่องแคบอังกฤษครับ มีการค้าค่อนข้างจะพลุกพล่านหรือไม่ก็แถบแถบ ไอบีเรียเซบียาตรงนี้ก็บ่อยเหมือนกันนะฮะ หรือบางทีก็มาแถวแถวอิตาลีครับ แล้วแต่ว่าประเทศแถวไหน มันพัฒนาการค้าได้เยอะกว่ากันนะครับ ซึ่งถ้าเราได้รับแนวคิดนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ก็จะได้ merchant หรือว่าพ่อค้าอีกหนึ่งคนนั่นเองครับ มาแนวคิดต่อมานี่ ตรงนี้ยังไม่ได้มานะครับ ในแคมเปญนี้ก็คือ Manufactory นะครับ แนวคิดหลังๆนี้ถ้าเราเล่นประเทศที่ไม่ใช่ยุโรปก็มีโอกาสได้รับแนวคิด แนวคิดนี้ขึ้นมาได้นะฮะ ข้อจำกัดมันก็คือ อ่า เดี๋ยวนะดูไม่ได้ละ ถ้าเราได้มาแล้วนะ ข้อจำกัดก็คืออย่างน้อยก็ต้องมี ค่า development นะครับ สูงๆเอาไว้ก่อนครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมได้เป็นเมือง Original นะฮะ ของ Manufactory เมืองนี้ก็เป็นเมืองแรกมันก็จะ อันนี้นะเราต้องสร้าง Manufactory เข้าไว้ก่อนนะฮะ Manufactory ก่อนจะเข้าถึง ก่อนจะถึงปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ การรับแนวคิดนี้เข้ามาก็จะช่วยให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ การกดรับก็คือตรงนี้นะฮะ Embrace สามารถกดรับ หรือว่ากด Embrace เนี่ยแปลว่านำมาใช้นะฮะ ได้ก็ต่อเมื่อมันแผ่ แนวคิดนี้แผ่เข้าไปในประเทศเราอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงนี้ฮะ ก็จะมีแถบบอกอยู่นะว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับ แต่ถ้าพื้นที่ยิ่งใหญ่ครับ เงินที่ต้องใช้เนี่ยมันก็ยิ่งเยอะขึ้นมาด้วย ถ้าเกิดเงินไม่มีเราก็ปล่อยให้มันแผ่ไปเรื่อยๆครับ พอมันกินพื้นที่ไปได้เยอะกินตรงเปอร์เซ็นต์แถบตรงนี้เยอะก็เงินที่ต้องใช้ก็เริ่มจะลดลงนะครับ มาที่แนวคิดที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันที่เจ็ดนะฮะ Enlightenment นะครับ แปลว่ายุคแห่งการตื่นรู้นะครับ การตื่นรู้ทางปัญญานะฮะ มีการคิด แล้วก็ อาจใช้เหตุผลในการ ตัดสินเรื่องต่างๆครับ ออก เอาห่างจากพวกแนวความเชื่องมงายเก่าๆนะฮะ ตรงนี้ก็ทำให้ ช่วยลด culture conversation นะครับ culture conversation ก็ ก็คืออันนี้นะฮะ เวลาเราจะเปลี่ยนวัฒนธรรมของ ประเทศของเรานะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย พื้นที่ประเทศก็จะมีชนชาติอื่นอยู่ด้วยนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนให้มันเป็นชนชาติที่เราปกครองหรือว่าชนชาติหลักนะครับ ก็สามารถมาที่เมืองเมืองนั้นแล้วก็ สามารถกดนี่นะ Change Culture ถ้าเราได้แนวคิดนี้มาแล้วนะครับ ได้ Enlightenment มาแล้วเนี่ย มันก็จะช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายตรง ตรงนี้ไป อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ แล้วก็มาที่ตัวสุดท้ายนะฮะ ตัวสุดท้ายก็คือ Industrialization นะ นี่ก็สู่ยุค อุตสาหกรรมครับ นี่ถ้า <coughs> ถ้าแนวแนวคิดไหนที่ยังไม่ถึงนะครับ ยังไม่ถึงยุคของมันเนี่ย มันก็จะบอกนะว่าเรายังขาด ปัจจัยหรือว่า ข้อจำกัดตรงไหนบ้างนะฮะ ถึงจะได้เป็นเมือง original อย่างเช่น Enlightenment ตรงนี้เนี่ย ขาดข้อเดียวก็คือยังไม่ได้สร้าง University เลยครับ ฉะนั้นถ้าเราสร้าง University ไปสักเมืองหนึ่งอย่างเช่น นี่แถวนี้สร้างไปสักเมืองหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะครบเงื่อนไขนะครับ เมืองเมืองนั้นก็มีโอกาสที่จะ เป็นเมืองเมืองแรกที่ได้แนวคิดนั้นไปฮะหรือว่าเป็นเมือง original นั่นเองฮะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ย Industrialize ตรงนี้ก็ต้องปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ ต้องมีการผลิต furnace นี่ furnace ก็คือพวกถ่านหินนะครับ ซึ่งในเอเชียนี่ถ่านหินมัน แทบจะไม่มีเลยนะฮะ มีอยู่น้อยมาก ยุคนี้มันยังไม่ขึ้นมาครับ <coughs> ยุคนี้มันยังไม่ขึ้นมาให้เห็นนะ ในยุโรปมันก็จะค่อนข้างเยอะกว่าครับ อ่านี่มีให้เห็นแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่สามารถ ใช้ได้นะฮะ มันต้องเข้าสู่ยุค Enlightenment ก่อน ในเอเชียมันจะไม่ค่อยมีนะครับ น้อยมากเลยนะฮะ ยังดูไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนฮะยังไม่ถึงยุค ฉะนั้นก็แนวคิดนี้ก็มีโอกาสสูงที่จะเกิดขึ้นใน ยุโรปด้วยนะฮะถ้าเราได้รับมันล้ามันก็จะ ช่วยเพิ่มภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม manpower อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ฉะนั้นยุคสุดท้ายนี่การทำสงครามมันก็ค่อนข้างจะ เริ่มหนักหน่วงขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า manpower ก็เพิ่มขึ้นมาด้วย ภาษีก็เพิ่มขึ้นมาด้วยครับ กองทัพมันก็จะยิ่งใหญ่ขึ้นนะฮะ แล้วก็อีกอีกส่วนหนึ่งนะที่เกี่ยวกับพวกแนวคิด institution นะครับก็คือ อ่าถ้าเรายังไม่ได้ ไม่ได้แนวคิดนั้นมานะฮะ อย่างเช่นตอนนี้นะครับแนวคิด manufactory เนี่ย มันเริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะฮะ ตอนนี้มันผ่านไป ห้า ปีแล้ว ซึ่งถ้าเรายังไม่ได้แนวคิดนี้มายิ่งผ่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้ติดโทษนะเรามาอยู่ที่มาดูที่หน้าเทคโนโลยีครับ มันก็จะติดโทษ ขึ้นว่า haven't embraced embraced manufactory นะฮะ ก็คือเรายังไม่ได้กดนำมาใช้ แนวคิด manufactory นั่นเองฮะ ตรงนี้มันก็จะบวกติดโทษนะครับ การ uptake uptake แต่ละขั้นนะมันก็จะแพงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ สำหรับ ฟังก์ชัน institutional นะอะไร อ่านยากจริงๆเลยนะคำนี้เนี่ย institution institution นะฮะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพูดไปเลยในคราวนี้ด้วยเลยกันนะฮะ ก็คือ อ่าเทคโนโลยีนะครับ มันก็จะมีเวลาที่เหมาะสมกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ ในแต่ละเลเวลนะฮะ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมเอามาเป็น ยี่สิบแล้วฮะ อยู่ในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ซึ่ง เลเวล ยี่สิบเอ็ด นะฮะ เกมมันก็น่าจะกำหนดมาไว้ว่า ให้อัพในช่วงปี หนึ่งพันหกร้อย หกสิบ หกสิบเอ็ด นะฮะ ประมาณนั้นครับ ซึ่งถ้ากดอัพตอนนี้นะฮะ อย่างเช่น military ตรงนี้เนี่ย มันก็จะบอกว่า ahead of time นะครับ หก ปี หก ปีก็มันก็จะติดโทษด้วยฮะ ทำให้ military tech ตรงนี้ถ้ากดอัพเลยเนี่ย มันก็จะแพงขึ้นอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะ ก็คือเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองฮะ ฉะนั้นการอัพ tech ก็ ควรอัพในช่วงเวลาที่เหมาะสมด้วยฮะ เหมือนเกมมันก็จะควบคุมนะฮะ ไม่ให้เราอัพ tech จนล้ำหน้าเกินไปครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามี point เหลืออย่างเช่นตรงนี้ military เหลือครับ ก็สามารถนำไปใช้พัฒนาเมืองที่มัน ยังล้าหลังอยู่ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ไปพัฒนาเมืองนี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ถ้าใช้แต้ม military ก็จะช่วยเพิ่ม manpower ได้ด้วยนะฮะ เพิ่มกำลังทหารสำรองครับ ดีกว่าเอาไปอัพ tech มันก็จะเสียไปเปล่าๆครับ เราก็จะได้แค่เพิ่ม level tech ไปหนึ่ง level เร็วกว่าประเทศรอบข้างไป ประมาณ ห้า ปีนะฮะ แต่ก็แล้วแต่ความ <laughs> แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยนะฮะ อันนี้ผมก็จะชอบให้มัน อ่าควบคู่กันไประหว่างเศรษฐกิจกับกองทัพด้วยนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับ การพูดคุยเกี่ยวกับ พื้นฐานของเกมอีกหัวข้อหนึ่งนะฮะ ก็คือพวกแนวคิดพวกนี้ครับ เดี๋ยวไว้ถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะฮะ หรือว่าอยากจะหัดเล่นนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะว่าอยากจะให้ผม พูดคุยอธิบายเกี่ยวกับหัวข้อไหนนะฮะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ